คุณเฮนมาพร้อมกับเรื่องที่ได้รับฟังมาจากรุ่นพี่ที่ไปท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับเรื่องคุ้มเจ้านางครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเฮน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเสียงดังฟังชัดเหมือนกับนั่งอยู่ในห้องส่ง จริง
<laughs>
นี่ใช้โทรศัพท์คุยแบบเปล่าๆหรือว่าใช้ small talk อะคุณเฮน
ใช้โทรศัพท์ค่ะ
โอ้โหเสียงชัดมากตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
เชียงใหม่ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ที่นู่นหนาวไหมฮะ
ตอนกลางคืนเริ่มเย็นนิดหน่อยค่ะแล้วแต่บางวันค่ะ
กลางวัน อ่ะ
กลางวันร้อนมากค่ะแดดแรงมาก
ใช้คำว่าตับแตกได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ยังไงถ้ามันมี2ฤดูในวันเดียวแบบนี้เนี่ยระวังรักษาสุขภาพด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่เกิดที่นี่ก็เลยชินแล้วค่ะ
ฮะ เอาสบายเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเฮนกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่ย้อนหลังหมดเลยค่ะ
ได้ส่วนมากเป็นย้อนหลังหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเป็นรุ่นพี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเหมือนกับเรื่องของคุณรักหรือเปล่า
อืม
ไปท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็เจอเรื่องนี้มาคุ้มเจ้านางเขาไปเจออะไรมาคุณเฮน
ค่ะ ค่ะ ขอเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่ที่รู้จักกัน ไม่ค่อยรู้จักสนิทเท่าไหร่นะคะแต่ก็เพิ่งมารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือมันมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องราวหลอนๆกันเนี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็เหมือนแชร์ให้ฟังค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอเริ่มเลยนะคะเรื่องราวอันนี้ย้อนกลับไปสมัยที่พี่เขายังกำลังจะเรียนเริ่มเรียนมหาลัยนะคะ
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณ10 กว่าปีก่อนค่ะ
อืม
สมัยนั้นนะคะพี่ขอใช้นามสมมุตินะคะพี่บอลกับพี่โจนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนั้นนะคะขณะที่พี่บอลกับพี่โจกำลังจะเข้าเรียนมหาลัยแห่งหนึ่งของจังหวัด ของภาคเหนือนะคะ
ครับ
ค่ะด้วยความที่ช่วงนั้นปิดเทอมค่ะด้วยความที่พี่บอลนะคะแกไม่เคยแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดโดยที่ไม่มีครอบครัวเลย
ครับ
ก็เหมือนเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้แบบได้มาเที่ยวต่างจังหวัดได้มาเที่ยวหาเพื่อนเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยนัดกับพี่โจว่าเออจะมาเที่ยวจังหวัดนี้ที่บังเอิญว่าพี่โจแกเป็นคนจังหวัดนั้นค่ะ
ครับ
ก็เลยเหมือนนัดกันว่าเออจะมาหานะจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งวันที่นัดก็คือเหมือนประมาณว่า ด้วยความที่เด็กสมัยก่อนนะคะเด็กผู้ชายก็อยากจะแบบ ไปเที่ยวต่างที่ต่างทางบ้างปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยมีการนัดกันเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวันที่พี่โจนะคะไปรับพี่บอลค่ะ
อืม
ก็คือมันเป็นเหมือน พี่โจแกก็ได้พาพี่บอลไปเส้นทางที่ เหมือนมีคุ้มคุ้มหนึ่งค่ะ
อืมอืม
อยู่บริเวณนั้นใช่ค่ะแล้วก็เหมือนพี่ตัวพี่โจแกก็เหมือนเล่าให้พี่บอลฟังว่าเนี่ยบอลรู้ไหมว่าคุ้มคุ้มเนี่ยคนแถวเนี้ยเขารู้กันว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยผีจะออกมา
ครับ
จะเป็นผู้หญิงคนนึงนะออกมายืนหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บ้างก็วิ่งตามบ้างก็ยืนรอบ้างก็ทักทายด้วยการแบบสะแยะยิ้มบ้างกรี๊ดใส่บ้างแล้วแต่
ครับ
ว่าคนจะเจอแบบไหนใช่ค่ะ
ครับ
แล้วด้วยความที่พี่โจแกเป็นคนที่นั่นแล้วแกไม่เคยเจอเลย
อืม
แกก็เหมือนมีความแบบ อยากท้าทายไม่ค่อยเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่อยากจะลองท้าสักครั้งหนึ่ง
อืม
ไหนๆก็ลองผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
หลังจากที่กลับไปถึงบ้านนะคะก็เหมือนอาบน้ำเตรียมตัวเพื่อจะไป เที่ยวกัน
ครับ
ก็ซึ่งประมาณนั้นประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ
อืม
ก็ได้เดินทางเพื่อที่จะออกไปสถานบันเทิงหรือว่าไปเที่ยวตามที่ต่างๆไปหาอะไรกินเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือนประมาณว่าพี่โจเลือกที่จะอ้อมค่ะเพราะว่าปกติแล้วเส้นทางบ้านกับทางเข้าไปในตัวเมืองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไปทางตรงได้เลยไม่ต้องอ้อมเข้าทางด้านหลังเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ตัวพี่โจแกก็เลยเลือกที่จะไป ทางอ้อมแทนเพื่อที่จะผ่านคุ้มนั้นค่ะ
อืม
พอจังหวะที่พี่โจนะคะขับรถถึงแกก็ชะลอค่ะ
ครับ
ชะลอรถแล้วก็เหมือนตะโกนใส่ ตรงบริเวณหน้าคุ้มว่า คืนเนี้ยอยากเจอจังเลย
โอ้โห
มาให้เจอหน่อยเถอะ อยากเจอจังเลยแล้วก็เป็นเหมือนใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนิดหน่อยค่ะคือหยาบคายใส่ใช่เหมือนแบบฉันอยากเจออะ
เพื่อ เออ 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 เออ
ทั้งๆที่มีสตินะคะมีสติ100%เลยเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเตรียมตัว
ครับ แล้วผมเดานะผมเดาว่าไม่ได้หยาบคายนิดหน่อยนะ
ใช่ ใช่ใช่คือ
ผมว่าน่าจะจัดเต็มอ่ะ
ใช่จัดเต็มมากคือพี่บอ้ลแกบอกว่าแบบจนแกแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนั้น
โอ เออ ครับ
ใช่ค่ะเพราะตัวพี่บอลแกก็ไม่เคยเจอแต่แกก็เชื่อ
อ่า
มีความเชื่อเล็กๆอยู่แล้วว่าสิ่งพวกนี้เราไม่ควรไปท้าทาย
ครับ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่โจกับพี่บอลก็ไปเที่ยวไปหาอะไรทานกันตามปกติ
อืม
หลังจากนั้นมันเริ่มดึกละ
ครับ
ตัวพี่โจกับพี่บอลก็อยากจะกลับ
อืม
เพราะว่าแบบมันดึกเพราะด้วยความที่เส้นทางระหว่าง ในตัวเมืองกับทางบ้านของพี่โจอะค่ะมันจะต้องเดินทางระยะไกล ก็เลยจะต้อง คุมสติเอยอะไรหลายๆอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบไม่ไหวละอ่ะดึกเกินไปเวลามันดึกแล้วก็เลยเดินทางกลับกัน
อืม
ช่วงเวลานั้นจะเป็นประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งประมาณนั้นก็ถือว่าดึกมากๆแล้วนะคะ
อืม
ก็เหมือนพี่โจแกยังแบบยังฝังใจอยู่แกอยากจะไปเจอจริงๆ
ครับ อืม
โดยที่แกไม่ได้บอกพี่บอลเลยว่าเอ้ยจะขับผ่านทางนั้นนะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นแกก็เลือกที่จะขับเส้นทางนั้นกลับเส้นทางนั้นเลยก็ขับผ่านไป
อืม ครับ
ซึ่งสิ่งที่พี่โจและพี่บอลเห็นพร้อมๆกันก็คือก่อนที่จะถึงบริเวณหน้าคุ้มนะคะเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะใส่ชุดไทย ผมยาวแล้วก็ชุดบริเวณชุดของเขาจะเป็นเหมือนชุดไทยล้านนาค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆสลับกับสีเขียวอ่อนๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ดูสวยงามแต่
อา
ตอนตีหนึ่งเนาะใครจะใส่ชุดไทยไปยืนหน้าคุ้มหน้าบริเวณแบบริมทางใช่ไหมคะ
เออ ใช่
อ่ะใช่แล้วพี่บอลก็คือแบบมาละใจคิดเลยว่าใช่แน่ๆพี่โจก็ด้วยความที่ แบบ มันใช่หรือว่าไม่ใช่
อา
ก็ ตัดสินใจที่จะบิดรถ ผ่านให้ไวที่สุดเพราะว่า อย่างที่บอกอะค่ะมันมีเรื่องเล่าจากชาวบ้าน
ครับ
พี่โจแกก็เหมือนแบบใจนึงแกก็กลัว
อืม
ว่ามันต้องเป็นผีแน่ๆอย่างเงี้ยอีกใจนึงแกก็แบบจะใช่เหรอแต่คือด้วยความที่เด็ก
อืม
เด็กสมัยนั้นคือเด็กอายุ18 19มันก็จะมีความแบบกลัวไว้ก่อนเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่พี่โจแกก็เลยตัดสินใจที่จะขับรถอย่างบิดเลยค่ะบิดเร่งเร่งคันเร่งเลยแล้วก็บิดเร่งไป
อืม
จังหวะที่บิดผ่านค่ะ สิ่งที่พี่บอลเห็นก็คือพี่บอลเหมือน ชะงักใจนิดนึง
ครับ
หันกลับไปมองว่ามันจะมีอะไรตามมาไหม
ครับ
มันเป็นตามคาดเลยค่ะสิ่งที่พี่บอลเห็นนะคะคือ
อา
ผู้หญิงคนนั้นค่ะ
อา
พยายามวิ่งตามด้วยลักษณะของท่าทางชันเข่า
ครับ
ใช่ค่ะชันเข่าแล้วก็ มือไม้แบบหักอะค่ะ
อา
คอบิดแล้วมือก็เหมือนแบบส่ายไปส่ายมาเหมือนไม่มีกระดูกแล้วก็ชันเข่าวิ่งแบบรถวิ่งประมาณ80อะค่ะแล้วคือชี้เหมือน
อา
เหมือนผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาวิ่งชันเข่า
อืม อืม
ตามแบบไวยิ่งเราเร่งเครื่องเขาก็ยิ่งไวตาม
ครับ
แต่ลักษณะมันไม่ใช่แค่วิ่งอะค่ะคือเขาพยายามแสยะยิ้มออกมา
ครับ
แล้วก็มีลักษณะของการเปิด ปากให้กว้างแล้วก็กรีดร้องออกมาแบบ
อา
วีดอะค่ะแบบ
อา
อย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ประมาณแบบกรีดดังมากแล้วก็แบบ
อา ครับ
วิ่ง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 ชันเข่าตาม
อืม
ในลักษณะท่าทางแบบนั้น ก็เลยทำให้พี่บอลกับพี่โจแบบตกใจแล้วก็เร่งคันเร่งจนถึงเข้าโค้งอะค่ะ
ครับ
ทำให้ หลุดโค้งแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
เฮ้ยอา
ซึ่งตอนนั้น
อา
ใช่ค่ะพี่โจก็สลบคาที่เลยแต่ยังไม่เสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับๆ
ส่วนพี่บอลแกก็เหมือนยังสลึมสลือพยายามมองหาพี่โจ
อืม
ว่าสลบอยู่ตรงไหน จังหวะนั้นเป็นสิ่งที่พี่บอลนะคะเขาเห็นพี่โจถูกผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เออ
ชันเข่าทับอก
อืม
แล้วก็ยืนชี้หน้า
ครับ
แล้วก็หันมามองตัวพี่บอลแต่ก็ไม่ได้ พูดหรือว่าวีดใส่อะไรนะคะแต่แบบ
ครับ
ลักษณะแบบตาโบๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ้าปากแล้วก็แสยะยิ้มหันมาทางพี่บอล
อืม ครับ
แล้วพี่บอลก็สลบไป
ครับ
ซึ่งพี่บอลกับพี่โจสลบตรงนั้นตั้งแต่ประมาณ ผ่านตรงนั้นประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะแต่มีคนมาช่วยประมาณเกือบเช้าละเกือบ6 โมงละ
ครับ
ซึ่งใช้เวลานอนอยู่ตรงนั้นแบบ4-5 ชั่วโมงก็ว่าได้เลยเกือบๆเลยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งพอเช้ามาก็เลยเข้าโรงพยาบาลหลังจากออกโรงพยาบาลค่ะประสบอุบัติเหตุก็เลย คิดกันว่าบวชดีกว่า
อืม อืม
บวชให้ผู้หญิงคนนี้บวชล้างซวยดีกว่า
ครับ
ใช่ค่ะหลังจากบวชเสร็จนะคะก็ด้วยความที่เด็กเนาะก็ต้องเปิดเรียนแล้วก็แยกย้ายกันไปเรียน
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันจนผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
ครับ
พี่บอลก็ได้ข่าวว่าพี่โจเสียชีวิตค่ะ
จาก
จากประสบอุบัติเหตุรถคว่ำค่ะบริเวณหน้าคุ้ม
โอ้โห เฮ้ย
เขาเรียกว่าใช่ค่ะรถมอไซค์คว่ำ คอหักตายค่ะหน้าคุ้มเลยค่ะ
เดี๋ยวนะกลับไป อุบัติเหตุที่เดิมเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคือมันไม่ใช่บริเวณที่เขาทางโค้งนะคือบริเวณด้านหน้าเลยค่ะ
เฮ้ย เออ คือหน้าคุ้มตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหน้าคุ้มเลย
คุ้มตรงเนี้ยเดี๋ยวนะคุ้มตรงเนี้ยเป็นมีศาลมีอะไรไหมอ่ะ
ก็เลยแบบ ไม่มีศาลนะคะคุ้มนี้ไม่มีศาลค่ะ
แต่
มันเป็นคุ้มกว้างใช่
มีอะไรบางอย่างชอบออกมาปรากฏกายชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็เลยตั้งว่าตรงเนี้ยเป็นคุ้มเจ้านาง
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ใช่ค่ะเจ้านางผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ผีดุเขาจะว่ากันว่าผีดุ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านางเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ใช่ เป็นใคร ใช่ค่ะ
ที่น่าตกใจคือเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตตรงนั้นไง
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อาจพี่บอลด้วยความที่พี่บอลแกก็เหมือนแบบ
เออ
ใจแกก็ด้วยสมัยนั้นคือพอ
ครับ
ผ่านมาแล้วแกก็เหมือนแบบลืมเรื่องราวไปเลยหลังจากที่พี่โจ
อืม อืม
ประสบอุบัติเหตุแกก็เหมือนแบบอ่ะเรียนตามปกติจนจบ
ครับ เออ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้มันผ่านมา10 กว่าปีแต่มันกลับย้อนกลับมาจนถึงณปัจจุบัน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ครับ
คือมันไม่ได้จบแค่10 กว่าปีที่แล้วเรื่องราวต่อจากนี้ก็คือเมื่อตอนช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ
ก็ด้วยความที่เพิ่งรู้จักกับตัวพี่บอลนะคะเห็นเพิ่งรู้จักกับตัวพี่บอลก็คือเหมือนเรื่องนี้พี่บอลเพิ่งหยิบมาพูดเมื่อช่วงโควิดใช่ค่ะ
อืม ครับ
พี่บอลแกก็เอามาเล่าให้เราตามปกติแต่จังหวะที่พูดคุยกันนะคะมันเป็นช่วงของวันโกนก่อนวันพระ
ครับ
ใช่ค่ะก็คือเล่ากันปกติแต่ไม่ได้นึกถึงว่าเอ้ยพรุ่งนี้จะวันพระหรือว่ามันเป็นวันโกนก็คือเล่ากันตามปกติ
อืม อืม
จน มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้เราต้องแบบ
อืม
นึกถึงเจ้าแม่ที่คุ้มนั้นก็คือหลังจากที่ตัวพี่บอลนะคะเล่าให้เห็นฟัง
ครับ อืม
เห็นก็รับรู้และก็พูดคุยกัน
อืม
ก็กลายเป็นว่าพี่บอลค่ะประสบอุบัติเหตุก็คือรถแกจอด ตามปกตินี่แหละค่ะอยู่ๆรถด้านหลังนะคะก็ชนกระแทก
อืม อืม
มาทางรถยนต์แล้วก็ทำให้ตัวหน้าอกของแกชนกับพวงมาลัยรถ
ครับครับ
ใช่ค่ะอย่างแรง
อา
แล้วก็มันสิ่งที่มันแปลกตาก็คือรถของแกแทบจะไม่มี รอยที่มันกระแทกแบบ
อืม
คือการที่มันจะกระแทกแรงๆด้านหลังรถมันจะต้องแบบมีรอยยุบเยอะๆใช่ไหมคะ
ครับ หมายถึงว่าเดี๋ยวนะช้าๆลูกช้าๆนะหมายถึงว่า
มันเป็นแค่เหมือนเฉี่ยว โอเคค่ะ
รถเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนให้พี่พูดก่อนนะคือรถเนี่ยพี่บอลเนี่ยเขาจอดอยู่และโดนชนจากด้านหลัง
มันเป็นเหมือน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วตัวเขาเนี่ยไปกระแทกกับพวงมาลัย
ใช่ค่ะ
เออนะครับแต่เฮนกำลังจะบอกว่าไอ้ตรงท้ายรถอ่ะมันไม่ได้ถูกชนแรง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
มันเป็นรอยแค่เหมือนอารมณ์เหมือนเฉี่ยวนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตัวพี่เขากระแทกแบบแรงมาก
คือถ้าตัวไปกระแทกพวงมาลัยแบบแรงๆเนี่ยแน่นอนว่าท้ายเนี่ยมันต้องยุบถูกไหมฮะ
แบบ ใช่ใช่ค่ะ
เออ เออ
ก็เลยถามคู่กรณีว่าทำไมถึงชน
อืม อืม
มองไม่เห็นรถอะไรหรออะไรเงี้ยคู่กรณีก็บอกว่ามองไม่เห็นรถ
ครับ อ่า
ขับตามปกติอยู่ๆก็แบบ
อื
เบรกกระทันหันแล้วก็ชนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ
เหมือนแบบแวบขึ้นมาเฮ้ยมีรถอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า อ่า
ก็เลยเหมือนช่วงนั้นก็คือพี่เขาก็รักษาตัว
อืม
เพราะว่ารู้สึกจุกหน้าอกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ก็หาสาเหตุว่าไม่ได้ว่ามันจุกเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นช้ำในแต่ก็ไม่มีอาการอะไรที่หมอสามารถ
อืม อืม
บอกได้ตรงๆว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ผ่านไปจนช่วงหนึ่งที่หลังจากนั้นไม่ถึงเดือนค่ะตัวพี่บอลก็ฝันถึง
อ่า
แม่นางคนนี้ค่ะคือผู้หญิงคนนี้ที่คุ้มนะคะ
อ่า ครับ
ก็ฝันหาว่า ผู้หญิงคนนี้มายืนอยู่ประมาณปลายเตียงค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนมายืนอยู่แล้วก็พยายามแบบเหมือนลำอะค่ะ
อืม
ลำแล้วก็ ลำในลักษณะของท่าทางที่คอแบบบิดไปบิดมาแล้วมือคือเหมือนไม่มีกระดูกอะค่ะ
ครับ อืม
บิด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 อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะ เดินเข้ามาใกล้ๆเหมือนลอยอะค่ะ
อืม ครับ
ลอยเข้ามาใกล้ๆแล้วก็พยายามที่จะเหยียบบริเวณหน้าอกของพี่บอล
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็พี่บอลก็ฝันประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็พี่บอลก็จะรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่บริเวณหน้าอก
อืม
อยู่บ่อยๆค่ะ
ครับครับ
ซึ่งผ่านมาระยะหนึ่งก็เหมือนปรึกษากันว่า เฮนก็บอกว่าไปทำบุญไหม
อืม
อาจจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
ครับ
ก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดนะคะก็คือเหมือนประมาณว่ายังไม่ค่อยมีใครไปวัดไปทำบุญไปเจอไปตามที่สาธารณะเท่าไหร่ใช่ค่ะก็เลยเหมือนไม่ได้
อืม ครับ ครับ ไม่ได้ไป
นึกถึงแล้วก็ไม่มีเวลา
อืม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 
ใช่ค่ะก็ผ่านไปจนช่วงหนึ่งที่เฮนมีโอกาสได้ไปทำบุญค่ะ
ครับ อืม
เฮนก็ไปทำบุญและเฮนก็นึกถึงเจ้าแม่คนนี้
ครับ
ใช่ค่ะก็เลย ไปทำบุญให้เขากรวดน้ำให้เขากลายเป็นว่าการที่เฮนไปทำบุญให้เขาอะค่ะ
อืม อืม
มันกลับกลายเป็นทำให้เฮนได้เจอเขา
อืม
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่พี่บอลเล่าเรื่องเนี้ยค่ะพี่บอลไม่ได้ใส่รายละเอียดของว่าคุ้มเป็นลักษณะแบบไหน
อ่า
พื้นที่ของคุ้มเป็นแบบไหนเพียงแค่บอกว่ามันเป็นคุ้ม
อืม เป็นคุ้มในที่นี้คือมันเป็นทางโค้ง
เป็นแค่ พี่บอลบอกแค่ว่าอ๋อมันเป็นทางโค้งมันเป็นคุ้มอยู่บริเวณใกล้กับอะไรแค่นั้นเองค่ะ
เอออืมอืม ครับครับ
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าคุ้มเป็นสองชั้นหรอมีต้นไม้หรอใช่ค่ะแต่สิ่งที่เฮนฝันนะคะหลังจากที่ทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นก็กลายเป็นว่าเฮนฝันถึงผู้หญิงคนนึงค่ะ
อืม อืม อืม
คือเฮนเห็นคุ้มคุ้มหนึ่งนะคะ
ครับ
เป็นลักษณะสองชั้นใช่ค่ะคุ้มไม้เก่าๆล้างๆเลยค่ะแล้วบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นแบบเหมือนต้นไม้เต็มไปหมดเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็จะมีต้นโพต้นหนึ่งค่ะสูงๆใหญ่ๆเลยอยู่หน้าบริเวณหน้าคุ้ม
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้นค่ะลักษณะใส่ชุดไทยแต่ไม่ได้เห็นสีเนาะเพราะว่าในฝันมันจะเป็นแบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ยืนอยู่บริเวณหน้าระเบียงพยายามกวักมือให้เห็นเข้าไป
อ่า อ่า ครับ
แต่ด้วยความหลายๆอย่างทำให้เฮนสะดุ้งตื่นค่ะ
อืมอืมอืม
เฮนก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องความฝันนี้ไปเล่าให้กับพี่บอลฟังเพื่อปรึกษาหารือกันว่า
ครับ อืม
พี่บอล เหมือนอธิบายว่าพี่บอลคุ้มอ่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่แบบนี้ไหมกลับกลายเป็นว่าความฝันของเฮนค่ะเหมือนกับที่พี่บอลเจอทุกอย่างค่ะ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผู้หญิง
ครับ
ลักษณะของคุ้มและสิ่งที่ทำให้พี่บอลตกใจก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ที่เฮนเห็นในฝันค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ฮะ
หลังจากนั้นนะคะผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน
อืม
พี่บอลแกไม่ได้ทำบุญให้เลยกลายเป็นว่าเฮนได้ทำแค่ครั้งเดียว
ครับ อืม
ค่ะจนมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกอย่างพลิกผัน
ครับ
ทำให้พี่บอลตัดสินใจไปทำบุญจริงๆก็คือวันนั้นค่ะพี่บอลแกอยู่เชียงใหม่นะคะแล้วแกเดินทางกลับบ้าน
อืม อืม
ของแกคืออยู่ที่พะเยา
ครับ
แกก็เดินทางจากเชียงใหม่ไปพะเยาช่วงเช้าไปถึงพะเยาประมาณสายๆแล้วค่ะ
อืม
แกก็เหมือนคุยกับเราคุยกับเฮนว่า มาถึงเพลียๆรู้สึกเพลียมากปวดหัว
อืม
รู้สึกแบบอ่อนเพลียผิดปกติ
ครับ
ก็เลยอยากจะขอพัก พักผ่อนก่อน
อืม
ก็เลยขอตัวไปนอน หลังจากนั้นพี่บอลแกหายไปตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ
ครับ
ยันตอนช่วงเย็นเลยเฮนก็แบบติดต่อไม่ได้โทรหาก็ไม่รับ
อืม
แชทไปก็ไม่ตอบ
อืม
จนเรารู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะทำไมนอนนานจัง
ครับ
ค่ะจนพอมาอีกวันหนึ่งตอนเช้าค่ะ น้องชายของตัวพี่บอลนะคะก็ได้แบบทักแชทกลับมาว่าพี่บอลเข้าโรงพยาบาล
อืม
อยู่ห้อง ICU
อืม
สิ่งที่เฮนตกใจอ้าวพี่บอลนอนแล้วพี่บอลไปอยู่ห้อง ICU ได้ยังไง
อืม
พี่บอลออกไปข้างนอกเหรอประสบอุบัติเหตุเหรอ
ครับ
ก็ไม่ได้คำตอบอะไรรู้แค่ว่าตอนนี้พี่บอล
อืมอืม
เป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่าน้องเขาก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้รู้แค่พี่บอลอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็อยู่ห้อง ICU เลยก็น้องพี่บอลก็เหมือนประมาณว่ารอพี่บอลตื่นก่อน
อ่า
ใช่ค่ะเพื่อดูอาการซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อ่า ครับ
จนพี่บอลแกก็ ตื่นอีกวันหนึ่งค่ะ
อ่าอ่า
ตื่นเช้าอีกวันหนึ่งเลย
ฮะ
ก็ผ่านประมาณว่านอนหลับไปตั้งแต่
อืม
เช้าวันนั้น
ครับ
จนมา ประมาณ2 วันค่ะที่หลับเลยแล้วก็ไม่ตื่น
อ่าอ่า ครับ
ใช่ค่ะเช้าอีกวันหนึ่งแกก็เหมือน
อืม
ตื่นละแล้วแกก็ทักทายมาว่าพี่ตื่นแล้วนะ แกเห็นก็เลยถามพี่เขาว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมไปอยู่ห้อง ICU
ครับแกว่ายังไงแกว่ายังไงลูก
เป็นอะไรมากหรือเปล่าด้วยความเป็นห่วง แกบอกว่าแม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่แกไปนอนนะคะ
อืม
แกก็ไปหลับตามปกติแกฝันหาผู้หญิงคนนั้นค่ะ
อืมอืม
และเขามายืนบริเวณแบบยืนทับอกอะค่ะ
อืม
ด้วยท่าทางที่ชันเขาอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่สามารถต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้ยืนเต็มตัวเลยสักครั้งนะคะ
อืม ครับ
เขายืนลักษณะของชันเข่าอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วคือเขาก็ยืนทับหน้าอกแล้วเขาก็บอกประมาณว่าไปอยู่กับกูเหอะ
ครับ เออ
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
ฮะฮะ
ค่ะมันก็เลยแล้วพี่หลังจากฝันอย่างนี้พี่บอลก็ภาพตัดแล้วตื่นมาอีกทีก็คือโรงพยาบาลเลย
อ่า โอ้โห ถึงขนาดเข้า ICU เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือ
เออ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 
พี่บอลแกก็เลยถามคุณแม่ว่า ระหว่างที่แกหลับไปอะเกิดอะไรขึ้นทำไมแกถึงเข้าโรงพยาบาล
อ่า ครับ
ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแม่ก็ช่วงบ่ายๆละคุณแม่ก็
อ่า
เหมือนสงสัยว่าทำไมลูกนอนนานจังเลย
อืมอืม
ก็เลยเข้าไปปลุกในห้องอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าพี่บอลแกไม่หายใจค่ะ
ครับ อ๋อโอเค
ใช่ค่ะอยู่ๆแกหยุดหายใจไปเลยค่ะ
เลยต้อง อืมอืม
และชีพจรแกอ่อนมากแล้วคือปลุกยังไงก็ไม่ตื่นจนต้องเรียกรถพยาบาล
ครับ ครับ
ให้มารับ
อืม
ก็คือก็เลยต้องเอาเข้าห้องพยาบาลเพราะว่าแกไม่หายใจต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้พี่บอลแล้วทางครอบครัวนะคะตัดสินใจ ที่จะไปที่คุ้มนี้ค่ะ
อืม อืม
เพื่อไปทำบุญให้กับเขาโดยตรงเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ก็เดินทางกันไปที่คุ้มนั้นนะคะ
อา
หลังจากทำบุญเสร็จสรรพเป็นพิธีเรียบร้อยนะคะ
อา
ก็เหมือนเฮนก็เหมือนแบบอยากให้พี่เขาลองสืบดูว่า
ครับ
ผู้หญิงคนนี้คือใคร
อืม
เขาต้องการอะไร
อืม
ทำไมถึงเอาถึงขั้นเอาชีวิตขนาดนี้ทั้งๆที่มันผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อืมๆๆๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยให้ไปสืบมาก็กลายเป็นว่าเจอเจ้าของที่
อืม ครับ
เขาเจ้าของที่คุ้มบริเวณนั้นนะคะก็คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อา
ผู้หญิงคนเป็น
อา
ขอใช้คำว่าภรรยาน้อย
ครับ
ของเจ้าของคุ้ม
อืม
ค่ะแล้วก็คือโดนใส่จะว่าโดนใส่ร้ายก็ได้เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าโดนใส่ร้ายหรือว่าทำจริงๆนะคะ
อืม
โดนกล่าวหาว่าทำของ
อืม
ใช่ค่ะใส่สาม
อืม
ี ภรรยาหลวงเขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ละฉันต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเธอทำจริงหรือไม่ทำจริงเนี่ยค่ะ
อา ครับ
ก็เลยโดนทุบตีค่ะ
อ๋อก็คือ
จนเสียชีวิต
เค้นหาความจริงโดยการทุบต
ใช่ค่ะคือทำยังไงก็ไม่ตอบว่าทำเนี่ยค่ะ
ี อืม อืมๆๆ
ก็เลยโดนที่ขาทำไมต้องชันขาค่ะคือโดนทุบจนขาหักแขนหัก
อา อะ อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ กลายเป็นว่า
ครับ
เสียชีวิตคาคุ้มนะคะ
อืม
แต่ จริงๆแล้วเจ้านางหรือว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะไม่ได้อยู่ที่คุ้มเลย
อืม อืม
สิ่งที่สะกดวิญญาณเขาไว้อยู่ก็คือเขาถูกฝังศพไว้ที่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นโพ
อืม
บริเวณหน้าคุ้มค่ะ
ครับ
เขาถูกสะกดวิญญาณแล้วก็ให้อยู่ตรงนั้นจริงๆโดยที่ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า
อา อา
ทางเจ้าของอะค่ะเขาเล่าว่า พยายามตัดต้นไม้ต้นนี้เพราะว่ามัน กิ่งมันจะเกยออกไปบริเวณถนนเนี้ยค่ะต้องพยายามตัดเพื่อให้มันไม่ไปเกยถนนทับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื มๆๆ
พยายามตัดต่อไปจ้างมา
อา
คน งานที่ไปตัดเนี้ยค่ะก็จะมีอันเป็นไป บางคนก็เสียชีวิต
อืม ครับ
บางคนก็ประสบอุบัติเหตุบางคนก็เป็นบ้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื มๆๆครับ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้สืบสาวมาว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อา
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยหลังจากทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่บอลแกก็เจอผู้หญิงคนนี้บ่อยๆนะคะ
อา
แต่มาหลังจากทำบุญก็จะมาในลักษณะของรูปร่างที่สวยมากพี่บอลบอกว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก
อืมอือๆๆครับ
เพราะว่าตอนครั้งแรกที่เขาเจอค่ะ เสื้อผ้ามอมแมมสกปรกแบบ
อืมอืม
หลุดลุ่ยแบบเต็มไปด้วยแบบสภาพเหมือน
ครับ
เลือดอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือสภาพไม่ดีเท่าไรแหละ
ใช่ค่ะแต่หลังจากที่แกทำบุญให้แล้ว
อืมๆๆ
วันนั้นก็มาในลักษณะที่สวยมาก
ดี อืม ครับ
แต่พอ
อืม
จังหวะที่ลืมไปผ่านไปเดือนสองเดือนเนี้ยค่ะพี่บอลก็ไม่ได้ทำบุญให้
อา อา
เพราะทำบุญแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
ครับ
กลายเป็นว่าพี่บอลก็เจอเขาอีก แต่เขาจะมาในลักษณะที่
อ่า
เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน
อ่าอ่าอ่าครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะ ชาติก่อนเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันหรือเปล่า
อืม อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ยังวนเวียนอยู่กับพี่บอลเสมอๆณปัจจุบันค่ะ
ครับ อืมผมว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการไปผูกจิตติดกับเขาเองอ่ะ
ใช่
ถูกไหมมัน
อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปพูดถึงเขาหรือเปล่า
อื ม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันผ่านมา10 ปี
มันไม่ เออเออเออใจเย็นลูก
พี่บอลก็ไม่เคยเจอเลย
เออ
จนมาพูดถึงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ครับ คือ มันเริ่มจากการไปผูกจิตถึงเขาก่อนนะครับอยู่ๆไม่มีอะไรจะพูดก็ไปพูดไปทำอะไรที่มันไม่ควรอยู่แล้วไงนะเดี๋ยวนะหมายถึงว่าคุ้มตรงเนี้ยที่เฮนกำลังพูดเนี่ยคือบ้านถูกไหมฮะ
ไม่ ถ้าเทียบแล้วสมัยก่อนเขาจะเหมือนเรือนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านนั่นแหละเอาที่แบบว่าเราเข้าใจกันง่ายถูกไหม
ใช่ค่ะบ้าน แต่มันจะกว้างนิดนึงอันนี้จะเป็นคุ้มเล็กๆอยู่ด้านหลังเหมือนบ้านเล็กอยู่ข้างหลังเงี้ยค่ะ
อืม คุ้มในที่นี้เนี่ยอย่างที่เราเคยได้ยินกันคือคุ้มขุนแผนคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับเราก็เอาให้เข้าใจง่ายก็คือบ้านนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ส่วนท่าชันเข่าก็คือท่านั่งยองๆถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะนั่งยองๆแล้วก็
เออ
เอาเข่าลงวิ่งแทนเท้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือนั่งยองๆแล้วเอาเข่าคือเหมือนกำลังจะไหว้พระแหละถูกไหม
ใช่ อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนั้นแล้วนะครับแล้วก็ใช้เข่าตรงนั้นน่ะคือวิ่งเหมือนคลาน
ใช่ค่ะเหมือนคลาน
วิ่งตามรถ นะครับหลายคน ฟังแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจแต่เข้าใจได้นะครับคุณเทนคือก็จะใช้ภาษาเหมือนกับท้องถิ่นอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็น กึ่งโค้งแล้วก็จะมีเหมือนกับคุ้มก็คือบ้านเนี่ยลักษณะสองชั้นไม่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะไม่ใหญ่มาก
ถูกไหมฮะ แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
อ๋อยังอยู่ค่ะตอนนี้
อืม
เจ้าของที่ให้เช่าเป็นร้านกาแฟค่ะ
แล้วมีคนไปเช่าไหมอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะเขาเช่าเป็นร้านกาแฟเลยค่ะเปิดกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหรอ อ๋อที่บอกว่าให้เช่าเป็นร้านกาแฟคือมีคนมาเช่าที่ตรงนั้นแล้วเปิดเป็นร้านกาแฟแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ต้นไม้นั้นก็ยังอยู่ค่ะเพราะว่าไม่ตัดไม่ได้
อืม โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เช่ามาทำร้านกาแฟเนี่ยเขาจะเจออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงหรือเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแต่เขามาอยู่กับพี่
จะเจอหรือเปล่าใช่ค่ะ บอลแทน
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะก็คือการไปผูกจิตติดกับเขาเอาไว้อะนะครับมันอาจจะจูนติดกันเหมือนกับคลื่นวิทยุอะครับมันเจอกันแล้วมันติดกันแล้วอะ แล้วการที่จะให้คลื่นนี้มันหายไป นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของ ความเชื่อก่อนนะครับก็ต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้เขาเพราะมันเริ่มจากการที่ตัวของพี่บอลเนี่ยเขาไปพูดจาที่มันไม่ถูกไม่ควรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับสิ่งเดียวที่ทำได้อันนี้คือตามความเชื่อนะ ทั้งอุบัติเหตุทั้งโอ้โหตัวเองหยุดหายใจเกือบตายหลายๆอย่างเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วว่า
ค่ะ
เหมือนมันไม่ดีอ่ะและตอนนี้เหมือนมัน่เบาๆลงถ้ามันเบาลงได้เนี่ยอ่ะทำบุญให้เขาเยอะๆให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ลืมนะเราไม่ได้ทิ้งนะอย่างน้อยเนี่ย
ใช
เพื่อเป็นการผ่อนปลนให้มันเบาลง เนาะ
ใช่ค่ะเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นมา หลายหลายปีแล้วหลายร้อยปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับถูกต้องได้ครับน้องเฮนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ
หายตื่นเต้นยัง
หายแล้วค่ะจะบอกว่ามีเรื่องราวเยอะมากเฮนเป็นคนที่เจอเรื่องหลอนๆนี้เยอะมากค่ะ
ครับ อืม
กับตัวเองก็มีบ้างกับคุณแม่คุณแม่เป็นคนเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้เยอะมากค่ะ
อืม ครับ ได้เดี๋ยวจะบอกว่า
ไว้โอกาสหน้า
ค่อยๆทยอยมาเล่าแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยนะเราเกี่ยวก้อยสัญญากันแล้วนะเฮนนะเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วนะว่าครั้งหน้าเฮนจะไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่แนะนำนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสามารถลดคำว่าใช่ค่ะ มันเป็นคำเชื่อมถ้าเราลดตรงนี้ลงไปได้เนี่ยจะโอเคเพราะว่าเฮนเป็นคนที่พูดจาฉะฉานอยู่แล้วนะ
อืม
เป็นคนที่เล่าเรื่องไม่เป็นสองรองใครพี่บอกอย่างนี้เลยแต่มันจะติดคำเชื่อมนิดนึงคือคำว่าใช่ค่ะ จะพูดท้ายประโยคทุกครั้งถ้าตรงนั้นลดได้จะแจ๋วมากเลยเฮน
ค่ะ
นะโอเคเพราะนั้นครั้งหน้าเกี่ยวก้อยสัญญากันนะมาเล่าเรื่องต่อไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยครับเฮนคืนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผม